เมื่อยหลังว่ะ
กล้องไม่จับหน้าไอ้ซาสมัวโจ
สมอ
กล้องคนโฟกัสจะแค่โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมนะทุกคนที่เข้ามาอยู่ในช่องWWE Wrestling the Game นะฮะวันนี้ก็ สองคนเหมือนเดิมกับพี่ตองนะฮะ โอเคเรา
คือไม่ได้เริ่มต้นยังไง
อายกล้องไงคนไหนกล้องเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Royal Rumble 20 man ก่อนเนาะ
แล้วแม่งเมื่อยหลังใช่ไหมไม่ต้องมานั่งตัวตรงนี้
คือการวอร์มมือทำไมชาร์จแบตไปเล่นไปโอเคได้เรามา อันนี้คือ อย่างเผื่อใครหลงเข้ามานะครับช่องนี้เป็นเกี่ยวกับ ไลฟ์เกม 2K18 ใน
เฮ้ยไม่เรียกว่า ไลฟ์
Nintendo Switch นะครับผม
ไลฟ์มันคือถ่ายทอดสดเลยอันนี้มันว่าถ่ายทอดสด
มันไม่ใช่แบบถ่ายแบบอัดคลิปเล่นเกมมวยปล้ำไง ของ 2K18 คือเป็น2K ล่าสุดที่เล่นใน Nintendo Switch ได้
ใช่ใช่ใช่เพราะ
2K19 ต้องเล่นใน
มันขายอยู่ภาคเดียว
มันมีภาคเดียวเนาะ
เพราะว่าก็เลยว่าวิทแม่งขายอยู่ภาคเดียว
เดี๋ยว กลับสู่ความคลาสสิกเรามาเลือกตัวละครดีกว่าตอง
รู้สึกว่าย้อนไปสัก2 ปีแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
ชอนมิเชลอะ ชอนมิเชล
แย่งเล็กซี่
มาคนที่สี่อะ
โดนแย่งว่ะ
ใครอะพี่เจ๋งอะ
พี่เจ๋งเออพี่เจ๋งเออรู้จักพี่เจ๋งบิ๊กแอสว่ะ
โอเค หลายคนถามทำไมผมถึงเรียก <laughs> ชื่อตัวละครมันปั้มอย่างนี้ก็ไปดู part แรกก่อนแล้วกันเนาะโอเค
พันแรกนี่ยังไม่ได้อัพเออโออยู่กับโอมใช่ปะล่ะอยู่เอออัพ่ไปลงเฟซเลยนะ
การ อยู ยังไม่ได้ลงเลยลงไปแล้ว
เออเอาลงเฟซไปเลยแล้วแหละ เราไม่ต้องเอา YouTube ละ YouTube เดี๋ยวค่อยไปหาให้มันดีกว่านี้มาลงอ่ะ
อันนี้คือถ่ายแล้วลงเลยผมไม่นี่นะ
อันนี้ที่เอาฮาเออ ไม่มีการตัดต่อไม่มีอะไรนั้น
ไม่มี special effect อะไรทั้งสิ้นนะพี่ตองนะ
ไม่หลังเลยเฮ้ย
บอกแล้วว่าต้องแบตไม่ได้ชาร์จมา
เฮ้ยเป็นเกาจริงเหรอวะ เฮ้ยมันปวดแบบปวดชิบหายเลยนะโคตรโคตรเลยอะ
<laughs> หาหมอไหม
เออไปดีป่าวมันไปไม่ได้อะไม่มีมันอยู่เดี๋ยวมันอยู่อีกวัน
ลาเลยลาไปหาหมอ
จะออกอยู่แล้วจะออกอยู่แล้วเออชนอีกสัก9
ปวดหลัง
วัน
ก็
จริงๆ 10 วันเออนับจาก20นะแต่มันมีวันอยู่วันที่26วันหนึ่งอาทิตย์เออก็คือ10
นอน
19 วันอะ โอ้หาค่าอยู่ค่าอยู่
หลายคนอาจจะเคยเล่นเนาะ 2K18 ใน Nintendo Switch หรือไม่อาจจะเล่นในคอมหรืออะไรยังไงไปเลย ปวดหลัง
อัตราอิสทิ้งก็ยังหันหลัง ปวดชิบหายเลย
อันนี้เราเรียกชื่อตัวละครหรือว่าอะไรเราเรียกกันขำๆนะอย่าไปดราม่าอย่าไปอะไรเนาะเรียกให้มันแบบว่าให้มีสีสันการเล่นเกมหน่อยมันจะเครียดเกินไปใช่
หน่อย ใช่ไหม มันคือการสร้างความเฮฮาเออเข้าใจว่า
เวลาผมเรียกตัวละครเรียกชื่ออะไรแปลกๆเนี่ยไม่ต้องมา
อย่าสนใจ
เม้นด่าผมนะว่าตั้งชื่อให้เขามั่วแล้วงี้เสียหาย
ใครจะด่าแม่งอยู่ในกลุ่มเพื่อนด้วยกันเนี่ยมีแต่เพื่อนในเฟซที่ออกมาดูมันจะดูว่ายังไม่รู้เลย
ก็ไม่ มาเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ
อ้าวผลหลัง
Royal Rumble อันนี้ไม่ได้ยิงแชมป์นะเล่นคาฮา ที่ซานแอนโตนิโอเท็กซัสนะฮะ
ข้ามเหลือมันแม่งค้างไอ้เหี้ย
แรนดี้ออร์ตันมาฮะหรือเปล่าเพราะผมสร้างออร์ตันไปหลายตัวเหลือเกิน
ไม่อยากเห็นเลย
เฮ้ยตัวจริงเอ้ย
ดำอ่ะ เย่ ตัวจริงกว่า เฮ้ยเขาตัวจริงเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้รอยใส่งี้หัวโห คนนี้ใช่แน่นอนแรนดี้ออตัน
เดออตัน
It doesn't get much bigger than this. The Royal
เชี่ยเปิดพีคแล้ว
โคตรก๊อป
แค่เปิดก็พีคแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวท่านผู้ชมอยากรู้นะว่า
คนแรกมา
<laughs> ออตันเกมเนี่ยมันมีกี่คนนะผมทำคัดแยกให้
คนแรกมาแม่งก็พีคแล้วอ่ะเอาไงดีวะเนี่ย
อันนี้ใครอ่ะคุณโค้ช
แรนดี้ออตันไง
แดสเหรอ
ฮะ
ใครวะคนเนี้ย
ล้างจานเหรอ ล้างจาน
ไอเนี่ยแซกเหรอไม่ใช่แซกดิใครวะ
ไม่ดูอ่ะเกิดเข้ามาไหม
อ๋อไอ เจ ไอจิมมี่
จิมหมีเจต้องถอดเสื้อเจต้องถอดเสื้อ
<laughs> จิมหมีกับแลนดี้ออตันฮะ
เดียว
With the point of the elbow.
ดูดีนะประมาณนี้มือแลนดี้ออตันนะผู้ชม
ดูเกงในก็รู้ว่าเดียวตอนนี้
ไอ้ที่ค้าง
เห็นไหมมันดูไม่เสถียรไงไม่รู้
อันนี้ผมเอาแบบไอ้ฮานะยังไม่ เอาสาระนะช่วงสอนการเล่นหรือ
Just making his presence felt there.
ยังไม่ใช่
Second time we're
เทคนิคอะไร
เรา
ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
seeing this here. When his strikes land,
เอาฮาก่อน
you can feel it in the first few rows.
เอา
There's the elimination, Byron.
แลนดี้ออตันไปแล้ว ฮะ
That was amazing.
เฮ้ยจิมมี่ไม่ธรรมดานะจิมมี่
ไอ้ตลก
สู้
แต่ที่เราตั้นไปไวไว้ไปกลางเอาเดียว กัน
This would be extremely tough to go the distance from here.
แลนดี้ออตัน แบบแปลกๆที่นะที่ อยู่ในฮอลลีวูดนะพี่นะ
Guys, I want to discuss Jimmy Uso for a moment.
ไอ้เชี่ยมันเดินก๊อป อ่ะ
Oh, and he can definitely make a difference here, guys,
พี่เจ๋ง ฮะ ไอ้เชี่ยพี่เจ๋งมาพี่เจ๋งพี่แคทนะ
without a doubt.
บิ๊กแอสบิ๊กแอส
พี่เจ๋งตลาจากวงการแล้ว
เหี้ยเฮ้ย
เอาโยนแล้ว
Jimmy Uso turned his back on his friends and the WWE
เอ้ยไม่
เฮ้ย
Universe a long
ตลกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
time ago.
เอ้ย
Dressed in all black, Jimmy's a ruthless rule breaker.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
There's the elimination, Byron.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ ย่อยว่ะ จิมหมีเฮ้ย
That was amazing.
ไม่ตลก
มันมีซิกแล้วว่ะ
ไม่ตลก
มันมีซิกอะซิกในซิกนาตูรี่นะฮะ
Entry number 4.
ใครมันแอบเติมออนไลน์ เครื่องเราแล้วเข้ามาวะมีคนเล่นด้วยเนี่ย
Who's it going to be?
เอ้ยเนาะ ซอนมิเชลฮะ
It's Shawn Michaels. I have a feeling someone's going to feel some sweet chin music.
อ๋อปวดหลัง 97ที่ไปหวยอะ
ปี97ปี97อะไรมากูไม่เหมือนตัว ทอนนี่เลย X ทีหนึ่ง
Jimmy.
ชอบเตะตรงนาน
X ให้ทีหนึ่งเลยยังไง เอาอะไร
Jimmy Uso set to fly.
เฮ้ยอย่า
ต่อยไม่โดน
Momentum clearly.
เย้
Super kick!
โอ้ย
Now Jimmy
เฮ้ยมี
ไอ้เชี่
Uso
ย
super kick เกิดชิบหายแล้ว
needs to capitalize on this opportunity.
โดนซิกเลยว่ะกู
มาแน่ finisher มาแน่
เอ้ยอย่า
ยังมาแล้ว
ต่อย
เมื่อกี้มันเอาพี่เจ๋งลงไปอะ
อันนี้มันบอทเลเจนด์นะทุก ผู้ชม
Here we go with number 5.
ใช่ไหม
โอ้
เมื่อกี้มันเอาพี่เจ๋งลงไปอะ
พี่เจ๋งลงไปแล้ว
กลับมาล้างแค้นละ กลับมา ล้างแค้นละ
And now it's Big Cass.
อย่า
ไปเอาเมื่อกี้ลงถอดเสื้อเมื่อกี้ลงถอดเสื้อ เมื่อกี้แกล้งลงถอดเสื้อเฉยๆไงนี่ไงถอดเสื้อแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่เหมือนเดิมไม่กินไทยเลยแม่งคล้าย
หลังถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อแล้วเก่งกว่าเดิม
ขัดขวางแม่ ง
Just toying with the competition a little.
เฮ้ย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 ขัดมันขัดมันอย่า
ลาก่อน ไปไวแมน
Oh, what a great escape.
ยุ่งอะไรอ่ะ
กลับมาแล้วกลับ มาแล้วกลับมาแล้วเอ้
Wow, I cannot believe it, Michael.
เกือบเลย
เดี๋ยวล้างแค้นไอ้นี่ก่อน
สองจังหวะสองจังหวะ
ใช่
แต่เรา ไม่ให้นายยุ่งหรอกนะ
For some competitors, part of their strategy is to demean their opponent.
ไอ้เชี่ย ไม่ทันขาฉีก
เอาทอนทีหนึ่ง
A move like that says it all.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอนทีนึง
Counting it
ไป
ไอ้เหี้ย
down, who is it going to be?
อย่า
He's simply reminding him
ลาก่อย
that he's here.
เอ้ยมันไม่โดน
เฮ้ยกลับมาแล้ว ดับจิกุล่าฮะ
Well, look at this, folks.
ดารูจิกุรัน
Dolph Ziggler is going to get his claws into this.
เฮ้ยอยากเห็นด็อกเด้งเหรออยากเห็นด็อกเด้งเหรอ
เฮ้ยขอดรอปดิขอดรอปขอดรอปขอดรอป
เอาด็อกไปเอาด็อกไป
ชอนมิเชลนะฮะ ต่อย
Moves like that can upset your opponent more than protests.
<laughs> บอกแล้วว่าด็อบเด้ง
เด้งเด้งดึง ผมอยากเห็นดอมเด้ง
เตะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องล้างแค้นไอ้จิมมี่ก่อน
เฮ้ยยา
Direct hit.
ชินี่บอดเลเจนด์โอ้โหด็อบเอ้ย
บิดลงไปนอน
เอ้ยทำไมมัน ยา
โอ้ยมันจะ reverse เก่งไปไหนเนี่ย
เรากดไม่ทันเลยอ่ะ
โดนตบนมอีกแล้ว ไอ้ซีรีส์โคบอรี่ เลย
We're up to 7 already?
เอาละเสือกฮะเสือกแมน เสือกเสือก
Now we see Jimmy Uso hurting a little here.
เสือกเสือก
He needs to create some space and
หมดเลยคันนี้
เอ็ด เก้
find a way to get back on the
เอ็ดเก้
เอ็ดเก้มา
offensive.
เฮ้ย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 
Hey, if he can't handle a little punishment here and there, maybe he has no business being in the Royal Rumble match.
เล็งเอ็ดเก้ จริงๆก็เล็ง เอ้าจริงๆ เฮ้ยอยากเอ็ดเก้อยากขอเอ็ด เก้ดิเอ็ดเก้อยู่
The good news for him is that he doesn't appear to have taken too much offense up to this point,
เด้ออย่าขวางดิ เอ็ดเก้เด้ง เอ็ดเก้ก็ เด้งได้เอ็ด
but that could obviously all
เก้ก็เด้ง
ไอ้
change here.
ได้
เหี้ยจีไม่โดน
ไม่เด้งวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขัดแม่งเลย
โอ้ยขัดดีดีเยี่ยมเยี่ยม
ไปผมมาล้างแค้น ที่มันทำเราออกไปเมื่อกี้มันพาเราไปถอดเสื้อเมื่อกี้
Going for an encore here. He lands the overhand.
เชี่ย superkick ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
ออกไปใช่มึง
ไอ้ด็อกแม่งเอ้ย
ลาก่อย
There's the elimination, Byron.
อย่าด็อกอย่า
That was amazing.
อะไรเราพี่แคทเอา
Jimmy Uso
เอ็ดเก้
โดนเอ็ดเจย
Damage being delivered to the back.
เอ็ด เก้อยากได้เอ็ดเก้
อย่า
Looks like we might get an elimination, guys.
โอ้ยแก
หนีหนีหนี ไอ้เชี่ยเกือบแล้วไงกู
And gets out of harm's way. Oh, boy, that could have been bad, Michael.
มันเรา แม่งก็มี แต่พวกหนุ่มผมยาวเต็มไปหมดเลย
มีแต่พ่อหนุ่มผม ยาวอะ
We are about to see
ไอ้สไล
เจาะยาง
number 8.
ด์แมน
เออ
จิกุรานจิกุราน
จิกรันจิกรัน
จิกุราน หมูโจ๊กอะ
And here's Mojo Rawley.
ใครวะหม
หมูโจ๊กู
จกเล่าเลย
หมูโจ๊กเราเลย
เอาดิ
อย่าขัดดิเราอ่ะ
เอา
โอ้ตอนแม่ง reverse อีกแล้วทำไมโดนท่านี้บ่อยอ่ะ
ท่าอะไรของมันวะ เอา
ส่งเปลี่ยนนักเรียนไทย
นี่พอคนเยอะมันเป็นอย่างเงี้ย หมูโจ๊กหมูโจ๊ก
มาถึงมันก็บ้าพลังเลย เอาเกาหลังฝันเกาหลัง
ไปเลยฮะซิกเฮ้ย
Dropped by a clothesline.
เอาโคตร
finisher
ไว
There's the elimination, Byron.
นะนึงมาแป๊บเดียวไอ้ด็
That was amazing.
หมูโจ๊กยังไม่ทันได้ขายโจ๊กเลย
อก หมูโจ๊กเล่าเลยยังไม่ได้เล่าเลยมั้ง
<laughs> ยังไม่ได้เล่า เอ็ดเก้เอาได้ด็อปเฉย
ไอพี่แคทเมื่อกี้มันเป็นตัว custom นะเอาไปเลย มาเชี่ย
There's the elimination, Byron.
พี่เจ๋งพี่เจ๋งพี่ เจ๋ง
That was amazing.
หมายมุม
เฮ้ย พี่เจ๋งพี่เจ๋ง
ก็รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะ
พี่เจ๋งมุมพี่พี่เจ๋งมุมพี่
ก็เจียเลยจบแล้วอาหารเย็น
พี่เจ๋ง พี่เจ๋ง
reverse ไม่ได้
มา
โอ้จบแล้วเดาจูบพี่เจ๋งเอ้ยจูบกับเอ็ดเก
พี่เจ๋งมุมพี่ จูบเอ็ด แม่งทางมาพอดีเลย
เกแดกยิบหายเอาแล้วแม่ง recovery เลย ยิบหายแย่ละ โคตรสวย
เฮ้ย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 
ตบนมคนอื่นบ้างดิตัวคนอื่นเขาตบมาเยอะขอตบบ้าง
นมแดงอะไรเห็นไหมนะ
หัวนมทำไมหัวนมแดงอย่างวะ
แดงหมดแล้วล่ะชิบหาย
ทำไมหัวนมแดงอย่างวะเพิ่งเห็นเหมือนกัน หัวนมอย่างแดงอ่ะ เย็นที่สุด
ฮ่าเอาได้ก่อน
เอ้ยช้า จบแล้วโอ้ไปท่านี้จบแล้วเอาสารอาหารเย็นแล้วค้างด้วยตาย
And that's an elimination right there, guys, with an exclamation point, no less.
เอ็ดเอ็ด เอ็ด เอ็ด อย่า ยุ่ง เอ้ยอย่ายุ่งเสือก
แม่งไอ้ซิกก็ไม่ได้ใช้
มา เอ็ดโชคดี
อย่างน้อยได้ร่างแกไอ้จิมมี่ยูโซ่มาก็พอเค
โอเคฮะ
And the elimination attempt failed.
เหลือ ชอนมิเชลคนเดียวครับบนเวที
That's a shocking elimination, if you ask me.
finisher 2อย่า
Been eliminated.
ถอนเลย
And the raw emotion is just pouring
ถอน เลย
out of Shawn.
Who could enter number 9 be?
โชว์ความเป็นเจ้าแห่งเวทีแล้ว
เจ้าเย็นตาโฟ
ใครมาตามมาวะ ฝิ่นบ้า
ฟินบ้านเหรอ
ฝิ่นบ้าเหรอ
It's Finn Balor on the way. You better look out now.
ฝิ่นบ้า เหรอ ไหนไหนใครอะตอนนี้ใครฝิ่นเหรอ
นี่แหละ เป็นไรเชิดตัว
ขาสั่นขาสั่น
ยา
ย่ำยีย่ำยีเด้งดึงดึงยังไงล่ะการ
Second time's the charm.
Sweet Chin Music อีกทีหนึ่ง
He's in the driver's seat now.
นะ
น่าจะตาย แล้ว
ทอนโชว์นะฮะ
Shawn Michaels is one of the biggest personalities in the business, and he's showing it.
ฟินบอกขึ้นมากูก็ตายแล้ว
Sweet Chin Music โชว์ไปทีแต่แม่ง อย่าสวิตช์ตกอะ มา
โอ้ยหลายๆรอบ
ฮึบ
What offense Shawn Michaels is showing at this point.
คันนี้ดรอป
โอ้ย
Here we go.
ไอ้จับ
เอาผ่าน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 
ไอ้เชี่ยพลาดว่ะ
ผ่านนี่นะ
He turns it around.
เชียสัตว์โอโน่
เชี่ยสัตว์
Oh, you can tell he's got evil
ฮะ
ไอ้คนหัวนมแดง
intentions on his mind.
In a match like this, you have to, Michael.
นี่หัวนมดำแล้วกัน
เขาเหมือนเขาไม่อยากมาหรอกโอโนโอโน
เอ้
ลื่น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 แล้วเหยียบตีนไอโอโนอยู่
ย ไปแล้วอ่ะ
ชิบหายละ เอายังไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ถึง สถานะลงรีบรีบรีบ
Got out of trouble there, which really should come as no surprise to anybody.
เจาะยางก็ได้วะไอ้แค่สัตว์ด้วยดิ อย่า
He might have it.
เออ เฮ้ย
ใครก็ได้
ใครก็ได้ไอ้ชี้ได้ใช่
ติดมุมหนึ่ง
เฮ้ยอย่า
ติดเชี่ยติดมุมดิ
Get ready.
เฮ้ยอย่า
อย่า
Looks to make an
ไอ้เชี่ย
ไปทำเขา
elimination here.
ยืนดูด้วยลองดู
Going for something else here, I guess, which is absurd.
ใครอ่ะ
I'm not
อ๋อแล้วเดียว
อันนี้เอา
sure why you would want to
ถ้ากลับมาล้างแค้นแล้ว
เราจะตั้งกลับมา แล้วฮะ
continue trying for the elimination.
เขาล้างแค้น
Well, it looks like The Rock is going to get involved with this.
อ๋อตบหน้าไอ้ เอ้ยอย่าเอ้ยเชี่ย
ไม่อยากเห็นคนเด้งเหรอ
The Rock says.
อย่าแน่อย่า
มันไม่เด้งว่ะ โอ้พี่หินผาแมวหน้า เย็นดูเย็นดู
ไม่ยิบไม่ช่วยว่ายืนดู
Dodges trouble there.
You got that right, Michael.
ทำไม
That had elimination written all over it.
แม่งเอ้ย
Just making his presence
ไปแล้ว
ไอ้เชี่ย
felt there.
อ่ะไปเขาด้วย
ไม่ทัน
แล้วก็รัดเดอะล็อก มา
โอ้ reverse ไม่ทันตาย
ฮึขึ้นมาข้างบน
จบแล้วสารอาหารเย็น
It does just
เหงื่อ ถอน
count in
<laughs> มันคือการ
โชว์
double
ทอนเฉยๆไม่มีอะไร คือการ
อ้าวไท
Tyson's getting
ทอนใคร
สัน
clear.
มาวะ
คิดมาก
This is not going to end well.
ไขสัน โอ้ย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 
ไก่ศอกใส่จมูกสักที
เฮ้ยอย่านี่ตบหน้าส้นตีนเหรอนี่ไงอะไรล่ะ ต่อยแม่ง
He gets him with the overhand punch.
ชิบหายละ
อุ้ยชินมิวสิกอีกทีหนึ่งเออ
เชี่ยอีกแล้วโดนอีกแล้ว
Never saw it coming.
ไอ้เชี่ย
เก่งม่วงเลย
Super kick.
เยถอนโจได้
But is it enough to end it?
ปะ
Things do not look good for Finn Balor.
เตะเสร็จมีทอน เนิร์ด ไอ้เชี่ยมันคาเฟ่
โอ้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 อะ
เอากูเกี่ยวอะไรเนี่ยโอโน
ไอ้เหี้ยเอาแล้วไงกู
เชียร์แล้ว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 ไม่ตลกไม่ตลก
ป๋าชอน อ่ะแล้วไม่ตลกไม่ตลก
ไม่ตลก
Could be trouble here, guys.
ไม่ตลกแล้ว
สายย้ำนิ้ว สองไม่ได้
พี่ไม่ตลกพี่ไม่ตลกพี่
ลาก่อนนะโอโนนะไป เชี่ย
Who's it going to be, fellas?
เชี่ย
ไม่ตลกพี่ไม่ตลกยังเขียวอยู่เลย
ไทสันคิดมากอะตอนนี้ นิกไม่เหรอ
Things are about to heat up here, guys.
นิก
I wouldn't want to be in the ring now, that's for sure.
ไม่มีชื่อทุกคนเลย
ทุบเดี๋ยวไอ้
Sometimes all it takes
ไทสันคิดมาก
is a basic strike.
มานี่เลยเองอะ มาจับ
He's taking a lot of
แจม
ตัวเสือกแมน
punishment. If it
ไอ้
โอ้ย
continues, it could eventually affect his vision.
นิกไม่เห รออยู่ไหนวะไอ้เชี่ยโดนเลย
นิกไม่เหรอ เอา
เออริโคเวอรี่
ฟินฟินฟิน
ปิดริโคเวอรี่เสียง
He
เฮ้ยอย่
มา
reverses it.
า กูโดนแน่ๆเลย ชิบหายแล้ว
The strikes have a little extra on them tonight. Oh, and he reverses it.
เสือกอีก แล้ว
หน้านี่หันเลย
An impressive strike there.
เออ
ไม่ต้องมายุ่งไอโอ โนมายุ่งทำไม
And he lands a nice counter.
ไอ้แกท่าหารนี่อีกแกโดนตบนมอีกแก
โอ้โคตรเถื่อน แม่งติดลม หัวนมแดง
หัวนมแดงกันอะ
โอโนแม่ง
เชี่ย
นิกไม่เหรอนิกไม่เหรอ
โอ้จักรแล้ฟินมาเหรอ
โอ้โดนเชียวเหี้ย ยำยี โอเด้ง
เฮ้ยยา ไอ้เชี่ยเอาแล้วไงกู
โอโนเราอยู่กูที่
รัวปุ่มรัวปุ่มบอกให้รัวปุ่ม คนมันเยอะเอาออกไปดิเนี่ย
มันสักคนนี้เอาออกไปด้วยคนนี้ ได้ซิกนาตูรี่แล้วนะจบแล้ว
เออ
ไอโอโน
เสือกอีกแล้ว
ไอโอโน
What an inverted DDT.
ไอโอโน
But is it enough to end it?
เออ
And Finn Balor might have just secured the victory. On, he's one step ahead on that one.
โอ้โหไป ลุเทเวลี่กูตาย
Showing very few signs of life here. Yeah, there's no way he
ถอนเสร็จแล
เอาลงไปดิสักคนนี้
comes back from this.
้วถอนเสร็จ
น่ะ
Might as well ring the bell now.
แล้ว
เจ็บไทสันคิดไงล่ะมึง
Don't think a dominating takedown like that
โอ้ยโดน เลย
บอทเลเจน ด์ อย่างนี้แหละ
doesn't stay in the back of an opponent's mind.
ยาก เขี่ยไปเขี่ยมาพี่หิน
ดีนะมันท้าทายดิ
พี่หินไม่
รับได้รับได
อย่าพี่หิน
้
Oh, the counter.
ไม่ให้ตั้งตัวด้วยไป เข้ามุมทำไมวะ
แม่งบอดจะแก้ได้ทุกรอบเลย
Oh, and it's a reversal.
ใช่ไหมไม่ชอบแก้ท่าตบนมเนี่ยโคตรเบื่อเลย
Shawn Michaels gets out of that one. Nice move.
ไม่ลื่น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 ไปไกลให้เห็น
ชาร์จเอ้ยแต่ฟิตมันตัวเล็กมันจะเตะออกได้มั้ย
Made him pay
เนี่ย
ไม่ได้หรอก
there.
ไม่ออกเออ แย่จัง นิกไม่เหรออยู่ไหนวะ
Yep, there's the reversal by Shawn Michaels.
อ๋อไอ้นิกก็ได้ ตะ เชียว <laughs> อยู่ดีก็มีหมัดมีฝันน่ะ
เรียบร้อยเครียดสัตว์เรียบร้อยเครียดสัตว์เครียดสัตว์
เอ้ย
เฮ้ยอย่าเสือก
There's the elimination, Corey.
ไอ้เหี้ย ตัวเสือก
What took him so long?
แม่งตัวเสือกจริงนะโอ้อะ
วิ่ง วิ่ง
แม่งเอ้ย
วิ่งเข้ามาลาดเดี๋ยวมึงงง
A textbook maneuver there,
แม่ง ลัดช็อตชัด
มา จากไหนก็ยังไม่รู้เลย
and that one grounds him. I didn't realize he had such a glass jaw.
นิกไม่เห รอออกไป แล้วพี่หินมันอะไรวะเนี่ย เก็บสองโชว์ดิเก็บสองโชว์ดิเก็บสองโอเคสนามโลก
Whoops, that missed. There's the elimination, Byron.
เอ้ยมีคนถอน ว่ะ
That was amazing.
Nick Miller has been eliminated.
นิกไม่เหรอแฮสบินอะไรไม่เลยมึงจะ
He's simply reminding him
ถอนอะไรนักหนา
that he's here.
นี่
มึงจะถอนอะไรนักหนา
Nothing pretty about that elbow.
หัวโล้น
เอ้ยเนี่ยตัวเล็กๆเท่ากันน่าจะเตะได้ มีคนต่อคิวแล้วโคตรเหี้ยเลย
ก็ต่อคิวอยู่นะตอง
แย่จังเลย
แล้วก็วิ่งมาฮึบ
There's definitely facial damage.
ไอ้เหี้ยไม่ ไป
ไม่ ลงไอ้เหี้ยโดนเตะ
I just wonder if anything broken.
ไปหนีก่อนตอนนี้หนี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 
Look out!
ไอ้ก่อนไปขอ finisher สักทีก่อน
ลื่นลื่นลื่น
เดี๋ยวไม่คุ้ม
เฮียตกจะแดงแล้วเนี่ย
ทำไม ชอนมัน
Comes up big with the reversal.
ชอนไม่เจียวมันนมแดงอย่างวะ เพิ่งสังเกตวันนี้เลยเนี่ยเล่นมาตั้งนานเพิ่งเห็นวันนี้โอมทักนมแดงแม่งนมแดงจริง
โดนตบโดนตบนมบ่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ไปท่าเดียวกันเลยมึงเล่นท่านี้ กู
Oh no, a counter.
อย่าเดี๋ยวล้มไม่เอา
ขึ้นมา
This could be the end of him at any moment right now.
แม่ง อ้าวลบอย่างนั้นหรือ
He looks right for the picking, guys.
จบแล้ว
มา
You can kiss his
มาเดมา เด
เฮ้ยเขา
chances of main eventing WrestleMania goodbye.
เราไม่ได้บวกนี่หว่าไป
จบ ละไอ้เชี่ย
Boy, at this point,
ไอ้นี่
นิกแม่ง
he's going to need to have some
เดือดเสือก
เอ้ยไม่ใช่นิกดิไอ้ ไทสัน
magic up his sleeve if he wants to get back in this match.
คิดมากเลย
ใครเป็นใครเนี่ยพี่เห็นพี่
Not going to win
ว้า
เห็นพี่เห็นพี่เห็น
many matches with that move.
เอามันเตะเราแล้วมันลงไป recovery เองคืออะไรวะ
ไปพี่เห็นไป
โอ้ลุกไม่ขึ้นไอ้นี่ก็กิ้งอยู่นั่นแหละ recovery ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยพี่เห็นขึ้นไปพี่เห็น
โอ้มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันกิ้งไม่หยุดเลย
พี่เห็นพี่เห็น ไอ้เชี่ยพี่เห็นไม่ไป
ไม่ไปวะ
อ๋อแหลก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 
ไทสันอ่ะ ไทสันอ่ะเชียร์ค้างเลย
เอาค้างเลยเหรอ
ไม่ค้างหรอกไม่ค้างหรอกมันตอนนี้ดูไม่จะไทสันเป็นอะไรแม่งเป็นไก่
ไม่ค้างไม่ค้าง
And that takes him off his feet.
ย่างห้า ดาว หมุนเป็น ไก่ย่างเลยแม่งเอ้ยเอา
Look out, down he goes.
ปล่อยหมุนต่อไปแล้ว
And he might not get back up.
กันนะเราไม่ยุ่ง
Byron, he may be down for good.
อยากหมุนก็หมุนไป
That wouldn't surprise me at all, not after the beating he's taken.
last shot ดึงเฮ้ยมัน finisher ตรงนี้ได้เหรอ
Nice job getting out of trouble there.
สักทีดิสักทีดิ
Talk about a great escape.
สักทีดิ
ไปเลยว่ะ
There's the elimination, Byron.
ฟินไป
ไม่เอา
That was amazing.
โอ้จบแล้วมางี้
Been eliminated.
มาตรงนี้ก็จบแล้ว
จบแล้ว ปล่อยมันกิ้งไหมปล่อย มันกิ้งไป
That could have been disastrous, Byron.
ไม่จบ ไก่ย่าง
ไม่คือ บอดอะมันหาทางในคอมเบอรี่เว้ย
Who could number 14 be?
ไก่ย่าง
เชีย
ไป
กิ้ง ที่โฆษณาหนองด่ามาแล้วอ่ะ
หนองดา
Look out, this changes things big time.
หนองดาอะไรวะเรียกหนองดาก่อน
A fresh superstar usually does, Cole.
เชีย กิ้งไม่หยุด เลย
<laughs>
ได้แล้วฮาแล้ว เฮ้ย
Oh, he's able to reverse it.
ทำอะไรจะเด้งอะเด็ ลาก่อย
เอาเชี่ยไปเลย
There's the elimination, Byron.
เชี่ยเลย
ลาก่อยจริงด้วยอะ
That was amazing.
Shawn Michaels has been eliminated.
ทอนเลย ครับไม่สนไอ้กิ้งด้วย
เอ้ยไปมันกิ้งไหมไปมันกิ้งไหมเฮีย
ไม่แคร์ ผมไม่แคร์ โอเค
แม่งบักแดกไปแล้ว
โคตรเจ๋งอ่ะ มันตอนนี้แข่งแค่5 คนอ่ะ ลุกขึ้นมาไอ้กิ้งลุกขึ้นมา
Number 15 incoming, boys.
ยืนมอง ยืนมองคุณกิ้ง เอ้ยเย็
Seth Rollins
ด
เฮ้ย
is on his way in.
เข่า
เซตโรลินมาว่ะ
ที่เข่าก็ยาวไปอ่ะตัวจริงก็ อาจจะออกมาดำๆก็ได้
เซตโรลินเอาวะเฮ้ย
เอ้ยมันไม่กระแทกให้มันล้มไปแล้ว
เออ
ตัวยืดแล้ววันนี้
เชี่ยไปแล้วเนี่ย
ติดมุมก่อนเลย
อะไรละไปอะ
มันได้ยินเสียงจอยเก๊ก จังหวะมันชัดเจนมาก มีไอ้กิ้งเป็น background
แบ็คกราวใหม่
เป็นแค่เซจะสู้หนอน ด่าได้ไง
โอ้อะ
He's trying to mangle his face here.
วะเย็ดเหมือนหลบได้อะหมัดหลอกลวง โคตรเท่
หมัดหลอกลวงหมัดช้าหมัดอืดหมัดเสียเวลา
หนอนด่ามันมีอะไรเท่ เอ้ยไอ้ท่า
อาชีพหายแล้ว
อะไรกันนะ เอ้ยอย่างนี้เลย
มา เราอะมา
That'll change his posture in a hurry.
ดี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 ทีดีหลายๆเท่า
ดีหลายเท่า
เด้าหลายๆที
ชน
เฮ้ยจับ
เฉีย สว่าง
เฮ้ยตายแล้ว
จำได้อันลบนี่นะหมุนติ้วเลยเหรอ ทำไมเซตหมุนอย่างนั้นน่ะ
เราต้องไปแหละเชียผิดพลาด
ยางให้บอลขึ้นมาก่อนหมัดช้า
ผิดพลาดทางเทคนิคแค่นี้
หมัดช้าไปก่อนหนึ่งที
ทำให้เราแบบว่า แบ็คกราว
Who's it gonna be?
Who's gonna be up here?
He is a nasty uppercut.
พาออตันดีกว่า
ไหน
Aiden English is on
เอ็งเด่นนังเก็บเหรอ
ไอเด่นนะไอเด่นไอเด่น
his way in.
เด่นมากขึ้นมาต้องเด่นแน่ๆเลย ลาก่อนเซต ยาวไอ้เหี้ยลื่น
ไปลาก่อย
Oh, there's the elimination.
เอ้ย
That'll give you a headache.
เราไปกองกันอยู่ไอ้กิ้ง
เล็งผิดคนไอห่าเล็งไอเด่น ไอเด่นไอเด่นไอเด่นไอนี้พี่เด่นนะ
ไทสันคิดมันดักทางอยู่นะ
We all know, though, this guy has plenty of fight left in him.
เออ
Yeah, but of the guys in the ring right now,
มา มากันแล้ว
he's just as capable as any of winning this thing and going on to WrestleMania.
แล้วมันจะ กิ้งอยู่ในชาติไหนวะ
He's certainly in a tough spot here, guys, but there's still plenty of time.
ไม่ไม่ ไม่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  ไม่
Plus, it's not like his opponent is running away.
พี่เด่นลบใช่ ไหมขึ้นมาก่อนก็ได้
Listen to this crowd count the next one in.
And now it looks like Chad
พี่ชาติเหรอ
ใครมา
Gable is going to get
พี่ชาติ
พี่ชาติกาเบี้ยว
involved.
เด่น ค้าง
And that's an elimination right there, guys, with an
นะฮะ
Aiden English has
exclamation point, no less.
ตอบคลิปไหมตอบคลิปกัน
been
นะ
eliminated.
ชาติเกเบียวเกเบียว
ไม่ต้องเลยอย่าเพิ่งดีไม่ตั้งตัว ยังคุยตรงนี้ไม่ถึงเลย
Nice job getting there's the elimination, Byron.
รีบไปไหนวะ
That was amazing.
เหลือ 20 คนแล้ว
Chad Gable has been eliminated.
ไอคนที่เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย ก็ต้องคิดกัน
เอา
อ๋อ
ชั่วคราวชั่วคราว
เดี๋ยวนะโอเคครับพี่ชมฮะเมื่อกี้เกิดสิ่ง มีสิ่งรบกวนนะขอไป
แล้วตอนท้ายจะเอากันเอาไงของเนี่ย ผมเป็นคนที่20เนี่ยมันต้องขึ้นมาโกงตัวกันหรอ
พอดีมีคนมาบ้านนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคมา เริ่มใหม่
อะไรเมื่อกี้เขาพูดอะไรให้พี่ตองฟังพี่ตองเลยไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
Number 18.
โอ้ก็มันมีทั้งเสียงอะไรแม่
แม่ต้องไปถามเอง
เดี๋ยวมีทั้งเสียงห้องน้ำเสียงกดชักโครกเสียงนู่นเสียงนี่ผมจะได้ยินยังไง
เสียงที่ไหนบ้านเราเนี่ย
คืออะไรนะ
บ้านเราเนี่ยแหละ
เสียงอะไรเมื่อกี้ อ่ะ เอ้าเราคือเซตเรา คือเซตดีป่ะ
Well, look at this, folks.
เฮ้ยเดี๋ยว
Dean Ambrose is
เดียน
เหมือนกลับมาอีกรอบ
going to get his claws into this.
วะ
อะไร ไม่เดียนมันเมื่อกี้เราเล่นแล้วมันหลุดไงเดียนมาคนแรกอันนี้เดียนมาคนที่18
หลอนแล้วหลอนแล้ว
เดียนก็เดียนเถอะหน้าลงเรียนไปเลยไป
เด้งอัมโบรส
เด้งอัมโบรสเคยไหม ไอ้ยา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 
Well executed clothesline.
มันไม่ขึ้นมากลุ่มด้วยกันจริงๆ
เอางั้นเอามันขึ้นมาเดี๋ยวมาแค่นั้นอ่ะ
วัด ใจ แน่ได้ <laughs>
ยุ่งอะไรแล้วไอ้นั่นมาไอ้ไทสันขึ้นมา
หากิน
นะหายเด้ง
เอ้ายังมีคนเหรอ
But not for a second do I expect him to back down now.
รู้งี้รอให้มันกิ้งแต่ แป๊บก็ได้
Here comes 19.
ยำยี
Dean Ambrose is not someone to sleep on.
ยำยีเกาหลังเกาหลังด้วย
แม่งเคาน์เตอร์ไม่ได้คืออะไรใครมา
Here he comes, and he's got as good a chance as any to
กลับมา อีกแล้ว
ริคา โดสองเอ้ยมันขับมาล็อต
win this thing.
เดิมป่ะเนี่ย
Maybe a better chance, if you ask me.
มันย้อนอ่ะ
A move like that is completely unnecessary, unless you want to degrade your
นั่น ไงนั่นไงกูว่า
จู
opposition, of course.
แล้ว
จุมพิษมหัศจรรย์
กูว่าแล้ว แม่งเลย
Let's go เฮ้ยไปไหน
ไอ้ริคาโดขัดมัน
ไปไหนอ่ะเข้านั่นไปดิ
อ่ะ บัมบัมกับ
ไม่ติดนะ
เซตโรลินมา
<laughs> ไม่ติด ทำไมไม่ติดลาก่อนแล้วกันนะไอ้กิ้งแมนไป
There's the elimination, Corey. What took him so long?
ยืนมอง ยืนมองทำไมอ่ะ
เอาแม่งยืนมองอยู่ดีแม่งเปลี่ยนเป้าหมายอีกนะ เป็นไร พี่โต
ถอนเชา
พี่โต เอาแล้วโรเล็กแล้วเซตโรลินไปแล้วโรบินเลน
เออนั่นจะเป็นเหรอ ถ่ายละถ่ายละทุกอย่างปกติละ
แม่งเลยต้อง
<laughs> ต่อมี คนต่ออยู่
And gets out of harm. This will be 20.
ยาเอือ ไม่ทันนี่ว่ะ คนที่เท่าไหร่เนี่ยเอ้ยเจฟ ฮาร์ดี้ว่ะ
Byron, look who we have here.
This changes the entire complexion of this match.
เดี๋ยวเจฟจะไม่หาละ โอ้ยเข่า
เจฟฮาร์ดี้เจฟฮาร์ดี้เจฟฮาร์ ดี้
เด้งดึงฮาร์ดี้
He got all that one. Just making his presence felt there.
อย่ายุ่งรู้
There's the
ไม่ทัน
จะลัด
elimination, Byron.
ไม่ทัน
That was amazing.
A competitor has been eliminated.
Down with authority.
เยี่ยมเจฟฮาร์ดี้เยี่ยมมา เจฟมา ปึ๊บ เข้า
โอลี่เฉย
จับ ลุกขึ้นมาเจฟ นั่งก่อนนะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนชอบเหาะเหินเดินอากาศ ใช่ไหมเราอ้า
ไถดีลิงเจอร์ไปก่อน
<laughs>
Dodges trouble there.
You got that right, Michael. That had elimination written all over it.
จับเปลี่ยนกันไปกันมาอยู่ นี่แหละ
Oh, what a great escape.
ต่อยเจฟต่อยเจ
Wow.
I cannot believe it, Michael.
ฟดิต่อยเจฟ เอ้ยต่อยใครไม่ได้
เขากลับกันมาหมดแล้ว
มันไม่ทันอ่ะ
ไปไอหัวทองคำ มา
เฮ้ยได้ยังไงวะชิบหายละ
ปึ๊บ
เฮ้ยโดนทอนด้วยไม่สนใจด้วย
เราห้อยหัวมาเนี่ย ห้อยมาก่อนนะตองนะ รักชาตินะมึง ไอ้เหี้ยมาจบแล้ว
So damaging. And that's an elimination right there,
เฮ้ย
รวดเร็ว รวดเร็วรวดเร็ว
guys, with an exclamation point.
เฮ้ย ยาเรียบร้อยจบแล้วลาก่อย
โอ้มางี้
The champ
มางี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
is here.
Avoids elimination there.
ติดแล้วยี่ทำอะไรไม่ได้ เลยจบเลย
Why do you sound big elimination right there?
The champ is here บอกให้ โอเค
He got it. He got it.
ผมบอกแล้วว่าถ้าใครติดลบนี่คือแบบ <laughs> เกมพลิกเลยฮะ
จบเลยเกมไม่พลิกเลย โคตรแย่
25 นาทีวันนี้โอเค อยากดูคลิปเพิ่มเติมไปดูในช่องได้นะโอเคเดี๋ยว
Here is your winner.
เอาไปลงใน
Here's your winner, folks.
อันนี้ด้วยเนาะ Facebook เนาะ
The last competitor standing.
ขี้เกียจลง
Very nicely done.
YouTube เพราะว่ายังไม่ตัด ต่อ
And you could tell it took every ounce of energy in that body to pick up that last elimination.
นี่ฮะ WrestleMania ไปเดี๋ยว
Very nicely done.
Seth freaking
เอา
And with that win,
Rollins
ladies and gentlemen, we are officially in the fast lane on the road to WrestleMania.
เอาลงไปกี่ ชื่อ
ขอบคุณที่รับชมนะหวังว่าจะไม่เบื่อแล้วก่อนโอเคนะเดี๋ยวทำคลิป